ข้อถัดไปเนี่ยนะครับ จะบอกว่า จะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายนะครับ ข้อนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา
อ๋อรู้ละ
สัก5นาทีแล้วกัน
รู้แล้ว
ไม่เกิน 5 นาทีหมากดำเดินให้รอดครับ เขาแทงมาที่นี่เนาะ ถ้าเราเดินปิดที่นี่อัตลี ตายแล้วครับ ไม่มีสองห้องจริง เม็ดนี้ไม่ใช่แน่นอน เม็ดที่แทงไปตรงๆที่ โทษครับ เม็ดที่เดินที่ N8 ไม่ใช่แน่นอน เพราะถ้าสมมุติเราเดิน N8 เขาแทงมา ถ้าเราเดินเชื่อมด้านบน เขาก็อัตลีกลายเป็นห้องปลอมอยู่ดี ไม่สามารถรอดชีวิตได้นะครับ ครูจักรอยากให้น้องๆจำเวลาที่ครูจักรสอนไว้นะ เพราะวันหนึ่งที่เราไปเป็นครูอะครับ มันต้องแบบคล้ายๆแบบบอกหรืออธิบายทุกๆ variation นะครับ ว่าเดินทุกเม็ดเนี่ย เดินเกือบๆทุกเม็ดเนี่ย มันเป็นยังไง ตอนที่ครูจักรไปอบรมที่เมืองจีนเนี่ยครูจักรได้รับ มันจะมีการเขาเรียกว่าการเรียนเรียกว่าการอบรมครูสอนหมากล้อมที่ประเทศจีน ตอนนั้นเนี่ยมีคนเข้าร่วมประมาณสัก50-60 คนได้ เป็นคนจีนเกือบทั้งหมด มีคนไทยอยู่ประมาณ3คน4คนประมาณ3คน4คน ซึ่งในการอบรมครั้งนั้นเนี่ยครูจักรได้รับหัวข้อหนึ่งคือในเรื่องของการทำ2ห้องจริง คือเขาก็จะให้มาว่าโอเค you ทำ2ห้องจริง you คิดโจทย์ขึ้นมา1โจทย์แล้ว you ออกไปอธิบายหน้าห้อง ให้ฟัง นะ แล้วครูจักรก็ อธิบายไม่หมด อธิบายไม่ครบทุก variation นะครับ ตอนนั้นเนี่ย จริงๆตอนนั้นอ่ะสุดท้ายการอบรมนั้นครูจักรได้ที่1นะของคลาสนั้นของการอบรมครั้งนั้นนะครับอบรมกับด้านก้าวด้านโพสแม้ว่าจะได้ที่1แต่ก็มีข้อผิดพลาดอยู่นะไม่ใช่ว่าเราเก่งแล้วเราไม่ผิดพลาดไม่ใช่นะครับข้อนี้เนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าเราเดินที่เนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนไม่ใช่แน่นอนนะครับ หรือถ้าเราเดินเชื่อมที่นี่ นะครับหมากขาวจะเดิน ที่เลย ถ้าหมากดำอัตลีขาวเชื่อมกลายเป็นห้องปลอมอยู่ดี ไม่สามารถรอดชีวิตได้ ถ้าหมากดำเดินที่นี่ต่ะหมากดำเดินที่นี่หมากขาวก็เดินที่นี่เช่นเดียวกัน นะครับพอเดินที่นี่ถ้าเขาอัตลีที่เรากินแล้ว นะครับรอดไม่ได้ แต่ถ้าเราเดินที่นี่เขาอัตลีที่นี่เรากลับมาเชื่อมก็ตายอยู่ดีนะครับ เม็ดแรกที่ถูกนะครับ คือเม็ดที่ N6 แต่ หลังจากนี้ล่ะ ถ้าหมากขาวเดินสกัดจุดที่นี่ เดี๋ยวขอสุ่มถามนะอย่าเพิ่งตอบนะครับ ขอสุ่ม
ขอได้ไหม
เป็นน้อง น้องอะไรดี น้องแพรแล้วกัน น้องแพร น้องแพรสุ่มเป็นน้องแพรเม็ดแรกก่อน
ไม่อยากเป็นเดีย
ทีละคน
N
ครับยังไม่ตอบเอาเม็ดแรกก่อน น้องแพรตอบที่ไหนครับ
N9
โอเคเดี๋ยวคนอื่น
เหมือนกันค่ะ
แป๊บหนึ่งอย่าพึ่งครับตีไม่ต้องต่อครับแป๊บหนึ่ง พอ N9 นะครับผ่านน้องแพรจบก่อนนะพอ N9 เสร็จปุ๊บ หมากขาวเดินอัตลีถามตีครับ ตีจะเดินที่ไหนต่อครับหมากดำ 5 4 3 2
6
1
1ค่ะไอ้7 1
7 1 นะครับ
7 1 ครับกินครับ
อ่ะไปคืนป้าดิ
กินนะ โอเคกิน
ทำไมไม่ไปคืนป้า
ทีนี้
ยัง
กินเนี่ยถือว่ายังเป็นเม็ดที่ถูกต้องอยู่อันนี้ผ่านนะยังไม่ถามตีต่อนะ ถาม ถาม น้องพุทธ
เอา
น้องพุทธบ้างน้องพุทธเชิญน้องพุทธ น้องพุทธพอเดินที่นี่ปุ๊บหมากขาวเนี่ยเขากรอกยาพิษที่นี่ครับถามว่าหมากดำต้องเดินที่ไหนครับ น้องพุทธ หมากขาวเดินที่นี่หมากดำต้องเดินที่ไหนน้องพุทธถามน้องพุทธครับ
เอาเร็วตอบ เปิดไมค์ไว้ดิพุทธ
อ๋อ
ตอบต้องตอบให้ครบนะครับ
เชื่อมค่ะ
ที่ไหนครับเชื่อมที่จุดอะไรครับ
เออ M9ค่ะ
L9 ใช่ไหมลูกไม่ใช่
เอามา M เอ้ย L ค่ะ
M L9 เนาะโอเคพอเชื่อมเสร็จปุ๊บผู้จักเดินกิน พุทธทำไงคะ
M7ค่ะ
เก่งมากนะครับพอเดินที่นี่ปุ๊บเรากินเลยนะครับข้อนี้เนี่ยเขาชอบเรียกกันว่าถอดรองเท้านะครับสมัยก่อนครูจักนั่งทำนานมากไอ้โจทย์ข้อนี้โอ้โหนั่งทำแบบนานมากอ่ะนานจนไม่รู้ว่าแบบเอ้ยสรุปมัน ไอ้ข้อนี้มันทำยังไงทำยังไงก็ทำไม่ได้นะครับแต่พอมาถึงสมัยนี้เนี่ยโอ้โหเด็กๆชอบกันถอดรองเท้ารู้สึกว่ามันสนุกเนาะก็หมากดำจะเดินรอดชีวิตได้ก็คือจะต้องเดินที่ N6 พอเดินที่ N6 ปุ๊บหมากขาวเดินสกัดจุดนะครับแน่นอนถ้าหมากดำเดินเชื่อมที่นี่ขาวฆ่าที่นี่คือตายแล้วไม่สามารถรอดได้เนาะ เพราะฉะนั้นพอหมากขาวเดินที่นี่หมากดำเดินปิดที่นี่เนาะ
โชคดีนะ
หมากขาวอัตลิถ้าหมากดำกินอ่ะ กินก่อนได้ไหมอ่ะ กินก่อนได้ไหม
ไม่ได้
กินก่อนได้ไหม
โอเค
ไม่ได้ว่า
ได้
ถ้าหมากขาวเดินที่นี่หมากดำกินก่อนได้ไหม
ได้
ได้ ค่ะ
จัดการเพราะว่าถ้าหมากขาวกรอกยาพิษอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าดำกินปุ๊บขาวตะลิตายแล้ว อันนี้หลงกล เพราะฉะนั้นถ้าเรากินก่อน
ตั้งใจเรียนพูดมันแป๊บเดียวเร็ว
อืม
เดินที่นี่เชื่อมเหมือนเดิมครับกลับมาเชื่อมเหมือนเดิม
ให้เอาไปเรียนแบบ
อืม
อัตลิ ตายแล้วนะครับง่ายๆเลย easy เลยนะ ก็สรุปว่าข้อนี้นะครับเดินที่ N6 นะครับ ข้อ2ผ่านไปแล้วอย่างว่องไวนะครับ